ตันนะครับไฟทางก็ดับ
ครับชาลีสตอรี่ตอนนี้กำลัง
นะครับ ท่านจะมาร้องกับผมนะครับ
ประประชุมหมู่บ้านครับ
วันนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ที่ผมจะนั่งมาประชุมกับท่านด้วยนะครับ แต่ผมได้รับการประสานจากโครงการหมู่บ้านจัดสรร คือบริษัท เรือนนาทอง หรือว่าโครงการหมู่บ้านขจีนุชนั่นเองนะครับ ได้รับประสานว่าให้มาช่วยเหลือมาแก้ไขตรงนี้หน่อยนะครับ ผมมองไปแล้วก็นอกจากผมจากผู้บริหารสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ แล้ว ใครจะมาแก้ปัญหาให้ท่านได้ นะครับ ท่านเองนะครับบางท่านอยู่มาถึงสามสิบปีนะครับ โครงการนี้ก่อสร้างขึ้นมาจากหมู่บ้าน เอ่ออะไรลืม ทวีคูณนะครับ ถึงสามสิบปีไหมช่างไก่ ช่างไก่อยู่ถึงสามสิบปีไหมเนี่ย <laughs> มีขจีนุชเอ่อทวีคูณนะครับ เกิดมาจากก่อนที่ หน่วยงานของรัฐที่จะตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นมาก็คือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตั้งเมื่อตอนปีสามเก้าแต่ตรงนี้รู้สึกว่าปีสามเจ็ดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีประมาณปีสามเจ็ดที่แต่งตั้งก่อสร้าง
ถ่ายทอดถ่ายถ่ายทอดสดนะเนี่ย ครับสวัสดีครับ
หมู่บ้านขจี ทวีคูณ ผมก็จะสับสนละขจีนุชบางทวีคูณเรือนนาทองต่างๆนะครับ
ครับช่วงนี้ก็ ประชุมหมู่บ้านครับ
บางท่านมาถึงแล้วถามว่า
นายนายกบังเอิญ ได้มาประชุมหมู่บ้านสวัสดีครับ
เอกสารที่จะ ให้เซ็น มีไหมนะครับ ผมผมก็อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วนะครับมันขั้นตอนมันเยอะมันหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่ต้องเตรียมมาจะใช้วิธีนะครับมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปหาตามบ้านเรือนของท่าน นะครับ เข้าไปหานะครับ ที่สำคัญอยากจะได้ที่สุดก็คือเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำตรงนี้ขึ้นมา เพราะวันนี้
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับ ผมจริงๆแล้วไม่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ที่เข้ามาชม
แต่คนโครงการที่จัดประชุมก็คือว่า
ช่วงนี้ นายก
โครงการหมู่หมู่บ้านขจีนุชหรือว่าบริษัทเรือนนาทอง
คอมพระอุดมได้ มาประชุมหมู่บ้าน
นะครับ เป็นผู้ดำเนินการ วันนี้ไม่แน่ใจว่าส่งตัวแทนมาหรือเปล่ามีไหม คือเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ พิธีกรส่งมาไหมประสานไปว่าไง
สวัสดีครับคุณหยกชัย สวัสดีครับคุณชูศรี
ได้นะครับ ปกติผมก็จะไม่เอาหรอกนะครับ จะไม่ทำแต่ความรู้สึกของของพี่น้องประชาชนนะครับ บางท่านก็สนับสนุนผมมาหวังจะให้ผมได้ช่วยเหลือ ตรงนี้บางท่านก็ไม่ได้สนับสนุนผมมานะครับ ผมก็เลย
ตอนนี้นายกท่านบังเอิญก็ได้
ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของผมบางทีผมก็ไม่อยากจะเข้ามายุ่งมาก้าวก่ายนะครับ
<coughs> เพื่อนกันครับ นายกเพื่อนกัน
แต่เป็นเรื่องของปัญหาของส่วนรวมนะครับ ผมก็เลย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะมา ร่วมประชุมมาเป็นประธานนะครับในการจัดประชุมให้ท่านนะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนที่จะเข้าประชุมกันเดี๋ยวขอเวลานิด สักห้านาทีนะเดี๋ยวเตรียมพอดีพี่น้องประชาชน กำลังเดินทางมานะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาประชุมเกี่ยวอะไรครับเนี่ย
เราประชุมกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับท่านจำภาพ
อืม น้องน้องต้าครับอาสาสมัคร
ตรงนี้ไว้ให้ดีนะ
ประจำหมู่บ้าน
ว่าเราวันนี้นะครับเราถือว่าเรา ประชุมกันแบบ
วันนี้เข้ามาประชุมเกี่ยวกับอะไรกัน
ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับอยู่ใต้ต้นไม้
เก็บขยะรายปีค่ะ
โอ้
นะครับ
ยเรื่องอื่น
เดี๋ยวเวลาสายหน่อยท่านก็จะร้อนละ
เก็บขยะนี่ของธรรมดา
นะครับและคนจัดประชุมก็
รอฟังค่ะ รอฟัง
จะยกให้มันเทศบาลไหม
แสบจะด้วย
รอฟังค่ะ
นะครับ
มีโอกาสไหม
เอา
รอฟังค่ะ
อืมครับ
หน่วยงานประชุมมาอยู่ในร่มนะครับเอาพี่น้องไปตากแดดนะครับตรงนี้ผม ผมมาที่หลังนะถ้าผมมาก่อนผมก็จะด่าให้นะครับ แต่ท่านจัดไปแล้วก็อย่าขยับเลยนะถ้าขยับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเรื่องมากถ้ามันร้อนเดี๋ยวผมจะยืนกลางกลางแดดให้ พูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้นะครับ ว่าเราดูว่า ทางหน่วยงานเอาเปรียบท่านหรือเปล่ามาอยู่ในร่มเต็มหมดเลยนะ แป๊บเดียวนะครับคงไม่ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ถ้าพร้อม ส่งซิกมาหน่อยนะครับว่าเก้าอี้เราหมดแล้วพร้อมแล้ว อ๋อยังมีอยู่ข้างหลังนะครับสวัสดีครับผู้ใหญ่นะครับ ขอเวลาสักห้านาทีนะครับเตรียมความพร้อมนิดหนึ่งนิติกรมานี้
อืม
โอ้โหใส่ตังค์ก็ตั้งสามร้อยเนี่ย
ไหน ทางอยู่ในนี้
ใบเซ็นรายชื่อพอดีอยู่อยู่ในรถนะครับนึกว่ามาคันเดียวกันเดี๋ยววิ่งไปเอานะครับป๋าเดี๋ยวเราสักครู่นิดเดียวนะครับ
นี่อยู่ใน ครับช่วงนี้ก็ คน ก็มาพอประมาณครับ
ผมผมขออนุญาตเปิดแมสออกนะครับ ผมมั่นใจในตัวผมนะครับ ก็สามเข็มมาแล้วนะครับไฟเซอร์นะครับ เปิดหน้าออก เผื่อพี่น้องได้จำหน้าได้เดินไปไหนนะครับ ก็จำได้อ๋อนายกเอิญคนนี้เอง <laughs> นะครับจริงๆแล้ว
ตอน ตอนนี้ก็มีการประชุม
นะครับ
ครับ
อยู่ในขจีนุชเองนะครับบ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับ
สวัสดีครับ
ห้าห้าแปดนะครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายถ่ายทอดสดอยู่
นะครับอยู่มานานแล้วด้วย
อ่า
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาประชุมเรื่องอะไรครับเนี่ย
ผ่อนบ้านยังไม่หมด นะครับ บางท่านอาจจะบอกโอ
มาประชุม้เรื่องหมู่บ้านครับสาธารณูปโภค
ยร่ำรวยซื้อบ้านซื้ออะไรนะครับ
ครับเรื่องไฟเรื่อง
บอกได้เลยว่าผ่อนยังไม่หมดเลยครับ
ระบบ สาธารณูปโภคในหมู่บ้านครับ
อืมครับ
เพิ่งผ่อนมาได้ไม่กี่ปีนะครับ
แล้ว
ผ่อนยังไม่หมดนะครับ
อนาคตข้างหน้าจะเป็นเทศบาลไหม
ก็หวังว่า
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
คงจะได้เป็นแบบนั้นนะอยากให้เป็นแบบนั้น
อืม
เป็นของเทศบาลให้เขามาดูแลสวัสดีครับ
ของหมู่บ้าน ขจีนุชแห่งนี้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ทิ้งกันไม่ได้นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับท่าน
เออจ่ายค่าขยะเรียบร้อย
ท่านจะใช้ผมเนี่ย
ยังครับ เดี๋ยวก่อนครับ
นะครับโทรไปหาผมเนี่ยใช้คำพูดแรงๆนะครับ
เดี๋ยวสักแป๊บสวัสดีครับ
อย่างงวดที่แล้วเนี่ยมานั่งประชุมหรือเปล่าไม่รู้นะครับมานั่งประชุมก็ขอโทษด้วย นายกใช่ไหมครับ ครับ ไฟดับมาเป็นเดือนแล้วติดต่อสทเหมียวว่ารถกระเช้า สองอาทิตย์เลยยังไม่เสร็จเลยว่า
ครับช่วงนี้ก็ อ่า
โอ้ไฟไฟทางใช่ไหมครับอ๋อไฟทางมันไม่ใช่หน้าที่ของผมแต่แบบอ้าวไม่ใช่หน้าที่ของนายกเหรอไฟทางใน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 ขจีนุชเนี่ยไม่ใช่ครับมันของโครงการเขานะครับ
จ่ายขยะรายปีค่าขยะครับ รายปี ตอนนี้ก็จ่ายรายปีอยู่
พูดเสียหายเลยใช้คำว่าไฟดับเป็นเดือนแล้วไม่เห็นดำเนินการเลย
จ่ายค่าขยะให้ใช่ไหม
ถามท่านจะใช้ผมอ่ะท่านต้องใช้ดีๆนายกใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ ไฟดับเลยนายกช่วยส่งลูกน้องมาดูแก้ไขหน่อยเออนี่ชื่นใจนะ
เหนียว
แต่ใช้คำพูดว่าดับไปเดือนแล้วไม่เห็นจะทำอะไรเลย มันใช่หน้าที่ของผมหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันหน้าที่ของผมหรือเปล่าอะไรตรงเนี้ยนะครับวันนี้กระจ่างแน่นอนนะครับ ท่านอาจจะสงสัยอะไรไว้นะครับวันนี้สอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวมีวาระอื่น
ถ่ายทอดสดอยู่ถ่าย
ให้พี่น้อง
ฮะ
ถ่ายทอดสดยูทูบอยู่เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
สอบถามเลยว่าตรงเนี้ยฉันไม่ชอบอะทำได้ไหม
ครับครับ
สวัสดีครับ
เทศบาลมาแก้ไข
ครับผม
อ่าว่าครับสท่านสทเลยฮะ
หน่อย นะครับ
ครับผม
อ่าวันนี้เข้ามาประชุมเกี่ยวกับ
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับนานแล้วเราไม่ได้คุยกันนะครับ
อะไรครับของหมู่บ้าน
วันวันนี้ประชุมเรื่องไฟทาง
ครั้งหนึ่งเมื่อสมัย
เอาไฟทาง
นะครับ
ครับไฟทางแล้วก็ประชุมเรื่อง
ผมจำได้ว่าผมเคยมาเป็นประธานเปิด
การจัดตั้งนิติบุคคลเพื่อจะรับโอน
นะครับประชุมนะครับในเรื่องของการ
ที่สาธารณะ
บริหารจัดการน้ำประปา
จากเอ่อโครงการ
บาดาล
ครับผม
ขจีนุช
แล้วโอกาสข้างหน้า
นะครับ โดยสมัยก่อนนี้แต่งตั้งกันมาโดยจากบริษัทนะครับแต่งตั้งให้
หมู่บ้านเราจะมี อ่าเทศบาลเข้ามาดูแลไหม
ช่วงช่วง
นายแดง
หรือว่า
นี้เขายังไม่ได้
ภูสิริ
เรายัง
นะครับ
โอนให้เทศบาล
โอ้ยัง
เป็นประธานหมู่บ้าน
เทศบาลยังมียังไม่มีอำนาจเต็ม
ครับ
ใช่ไหมขจีนุชหรือเปล่า
แต่เราก็พยายามจะประสาน
หมู่บ้านทวีคูณใช่
กับเจ้าของโครงการ
ครับ
ไหมนะ บ้านทวีคูณนะครับบริหารไปบริหารมา
เพื่อให้รีบโอน โอน เอ่อถนน
นะครับค่าน้ำยูนิตละแปดบาทน้ำ
แล้วก็ที่สาธารณะ ทุกอย่างให้ให้
อ๋อ
ประปาบาดาล
ให้เป็นสาธารณะ
อ๋อแต่แต่ปัจจุบันนี้ยัง
นะครับ พอน้ำพังไม่มีเงินซ่อม
ยังครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ยังเป็นของโครงการอยู่
นะครับ
ครับครับ
ก็โอนให้บริษัทอีก
โครงการยังไม่ได้โอน
ครับ
บริษัทก็
ครับพอดี
ไม่มีเงินจะซ่อม
สวัสดีครับ
ผมเข้ามาก็เอา
ครับสวัสดีครับ
นายเกษมแจ้งดี
คุณชูศรีและคุณหยกไทยสวัสดีครับ
นะครับ มาหนึ่งคนนะครับถือว่า
นี่คือท่านท่านส
ครับผม
เขาเป็นคนพื้นที่ตรงนี้เขาจะคุ้นเคยนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกเสียค่าไฟ
ท จำ อ่าหมู่อ่าลาดหลุมแก้วครับ
ครับผม
ไฟฟ้าอะไรมั่ง
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
อะไรมั่ง
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นะครับมาเป็นกรรมการแล้วก็มีกรรมการร่วม ซอยละหนึ่งคนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมีการเปิดบัญชีไว้ นะครับ เปิดบัญชีไว้นะครับก็มีเงินรายได้
นั่นก็คือท่านท่านนายก
นะครับสุดท้ายทางเทศบาล
ท่านนายก
ก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับก็เลย
บังเอิญพรหมดี
กู้เงินนะครับมาขยายเขตประปา ภูมิภาคนะครับรู้สึกว่าห้าล้านฝ่านะครับสำหรับหมู่บ้านขจีนุชตรงนี้นะครับวันนี้ใช้หนี้ยังไม่หมดเลยผมใช้ปีละสองล้านสองล้านกู้มาทั้งหมดสามสิบล้าน พอกู้มาแล้วได้รับคำชมเชยนะครับว่าหาว่า ไอ้ผู้บริหารชุดนี้มีโกงกับกู้สองอย่างนะครับ ชมเชยผมนะครับทุกวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ อดีตนายกเผอิญคนที่แล้วนะครับท่านมีโอกาสได้ใช้ประปาหรือเปล่านะครับผมก็อยากจะสอบถามไปด้วยนะครับสำหรับคนที่เวลาเลือกตั้งแล้ว กล่าวหาโจโกงโกงนี่นะครับมีเมียหลายคนมีบ่อนการพนัน เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดนะครับเรื่องดีๆไม่เอาพูดบ้างนะครับ
ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับถ่ายทอดสด
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวถ้าท่าน
สวัสดีครับ
จะสอบถามก็เป็นวาระอื่นนะครับ เอ่อตรงนี้คืออะไรเนี่ยเสียค่าขยะหรือไงจะ